นะโอ๊ยแสบปากว่ะกินมาม่าพบกับผมนะ
โอ้ยเฮียสปาก
โอ๊ยลืมนอนครับแสบปากครับกินมาม่าก็พบกับผมอีกแล้วนะฮะพี่ท็อปกับพี่ตังครับน้องตังก็แล้วกันครับ
โอ้ยเผ็ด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 มากเลยครับ
โอ้ยเผ็ดเชี่ย โอ้ย กูลืม
เสียงน้องผมนะฮะเด็กจริงเผ็ดนะฮะคนน้องผมก็กินด้วยฮะ
เฮ้ย ตอนนี้นะ
อุ้ยหมาหมาหมา
วันนี้นะฮะมาสอนทำกับดักเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับมาดูกันครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะฮะ
โอ้ย
stick piston ครับ
เผ็ด
บล็อกอะไรก็ได้นะฮะ
เบ็ดล็อกเลยครับ
redstone
ทางม่วง
pressure plate redstone torch อะไรอีกวะ
ยังไม่เผ็ด
แค่นี้แหละมั้งครับ วางนะครับแบบนี้นะ เราผมคำนวณว่ามันจะถึงเปล่า เท่านี้ แล้วนี้ก็ใส่ไปอันนี้จะไม่ทำงานนะ อันนี้ก็ไม่ต้อง
สร้างอะไรฮะ
สร้างกับดักไงครับนี่ครับอันนี้จะไม่ทำงาน
ไม่หมายถึงกับดักอะไรครับ
กับดัก หลอกตาผมไปลอกคนอื่นมาครับ แต่อันนี้
แต่มันทำยากมากเลยนะฮะ
ผมก็เลยต้องมาแสดงให้คุณเห็นครับอันนี้ สมมตินะฮะอันนี้มันจะ
เพราะ
ดึงดูดพลังอันนี้ไปแล้วพออันนี้โดน redstone ดูดไปนะฮะมันจะ ไฟนี้จะทำงานแล้วไฟข้างบนจะไม่ทำงานครับ นะครับแล้วอันนี้ก็ อันนี้วางไหมได้ไหมวางได้ครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นมา
โอ้ยเผ็ดเชี่ย แสบปากมากเลยฮะ
โอ้ยเฮีย
แดกน้ำสิฮะ
อุ้ย แดกหลายคำจนว่าไม่อยากแดกแล้วครับ
มันอิ่มแล้วฮะ
1 2 3
แล้วก็
4 5 6ไม่ใช่4 5 6หรอครับ พูดไปงั้นเลย
5 6 7ครับ โอ้ย
อันนี้ไม่ต้องใส่นะ
ผมเผ็ดมากเลยครับ
เพจอย่าเพิ่งบอกครับ นี้
โอเคครับเรามาดูที่
ก็ทำอย่างนี้
Minecraft ครับไม่ต้องสนใจผมนะครับ
อันนี้ก็วางไปนะ อันนี้วงจรก็วาง ตรงนี้ ขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็วางด้วยสโตน
แล้วก็เหยียบ
ลองเหยียบ อันนี้จะไม่ทำงานนะฮะเอ้ยทำไมไม่ดูดไปวะ พอแม่นี้ครับ พอไม่เหยียบเอ้ย เอาใครเหยียบวะ
ผี
ไอ้มันไม่ได้เหยียบ เอา กูสับสนแล้วนะ มันไม่ดึงนะครับ นั่น มันไม่ดึง มันไม่ดึง bedrock หรือเปล่า
เออใช่มันอาจจะไม่ดึง bedrock ก็ได้
อันนี้ขอเป็น stone แล้วกัน
ลองดู นั่น
ว่ากูว่าแล้ว อันนี้จะเป็นกับดักอะไรนะก็ได้นะ แต่ ภาคอมตะผมขอเป็นตายทุกคน อ่ะ โอ๊ยหมูเหี้ย
เอาหมูน่าสงสารนะฮะหมูน่ารักตาย
น่ารักช่างสิครับ
กับดักหลอกตาจะสร้างบนห้องไหมครับ
ไม่สร้างหรอกครับ มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะครับ
ร่างกาย หลังสัตว์ ดูเชื่อมจริง
เชี่ย ก็
ผมดูการ์ตูนอยู่นะฮะกวนตีนมากเลย
ทอมแอนด์เจอรี่นะฮะ แต่ไม่มีเสียงครับ ผมปิดเพราะผมจะมาถ่ายคลิปนะ
ใช่แล้วครับ
โอ้ย น้องเอ้ยน้องน้องน้อง ลองอันนี้ลองไม่ได้ เชี่ย จะเผ็ดไปถึงไหนครับ ขนาดผมกินเผ็ดไม่ได้ผมยังพยายามเลยครับ โอ้ย ขอโทษนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นหวัดครับ เสียงแปลกไปเยอะนะ
เสียงแปลกแต่คนเดิมนะฮะไม่ใช่คนใหม่นะ
อันนี้เป็นอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ต่อวงจรเข้ามา แล้วจะเอาสองจะเอามาตรงนี้ก็ได้นะ
อ๋อ
แต่ ช่างมัน อันนี้ได้ยินข่าวว่าทำแบบนี้ได้ก็ได้นะเอ้ยไม่ เอ้ยไม่ได้ว่ะ
ทำไมไม่เอาลาวาล่ะครับ ข้างล่าง
อย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมไม่เอาลาวาครับ
ไม่เอาครับ
เอ้ามันจะได้ perfect
นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ สมมติ อันนี้มันเหมือนกับเป็นทางเดินธรรมดาครับ
เออใช่ลืมก็
ทีนี้อันนี้ redstone ก็จะ ผลักมา piston stick piston ก็จะผลักมาขวางทางแล้วเราก็จะตกลงไปครับ
ดูนะทดสอบครับ
เห็นไหมครับ นั่น
ว้า
เกิดเป็นโกก็แค้น คลิปก็ขอจบแค่นี้แหละ